ไปครับไป อยู่ไกลๆได้ นั่นครับเห็นไหมครับกระเด็นครับโอ้ย นี่นี่อันตรายตรงนี้ครับ ถ้าอยู่ด้านหลังต้องอยู่ไกลๆครับ ไม่งั้นหลับอุบัติเหตุเลยฮะ ก็สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วครับตอนนี้ก็อยู่ที่ไร่สับปะรดเหมือนอย่างเคยครับผม ที่ตำบลหนองปากอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายครับ วันนี้ผมก็ได้ว่าจ้างรถไถ มาปั่น พื้นที่รกร้างครับไม่ใช่รกร้างหรอกพื้นที่ปลูกสับปะรดแปลงสับปะรดเก่าครับ ผมจะทำการไถปลูกใหม่ครับผม ใช้รถไถของพ่อก้อยครับนี่ครับ อย่างแรงเลยครับพี่น้องเข้าไปใกล้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเครื่องตัดหญ้าขนาดใหญ่ครับ เดี๋ยวมันจะมีเศษหินเศษไม้กระเด็นครับเราต้องอยู่ไกลๆครับ นี่ครับ ก็เตรียมพื้นที่ไถปลูกสับปะรดครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับแปลงเดิมนี่แหละครับติดๆกัน แปลงนี้คุณแม่ผมก็ได้ทำการ ปลูกไปแล้วเมื่อปีก่อนครับ ครับ จะ ตัดให้มันเรียบ ตัดหญ้าออกแล้วก็ไถ ต้องดูไกลๆครับ ดูไกลไม่ได้เดี๋ยวเศษ หินเศษไม้กระเด็นครับ ใช้รถไถพ่อก้อย รถไถคูโบต้าครับนี่ครับแรงจริงๆครับของของพ่อก้อยครับ รถไถใหญ่เลยครับผมแรงม้าเยอะ ก็เตรียมครับเตรียมที่จะ ไถปลูกสับปะรด ตอนนี้พื้นที่น่าจะอยู่ที่สองไร่ครึ่งเหมือนเดิมครับ ทำเป็นแปลงแปลงละสองไร่ครึ่งสองไร่ครึ่งครับ มันก็ ถือว่าแปลงใหญ่ไหมไม่ใหญ่ครับผม แปลงเพราะพอเหมาะ พอที่เราจะสามารถ ดูแลรักษาได้ครับ ดูแลรักษาง่ายครับ รถไถพ่อก้อย นี่ครับ ต้องอยู่ด้านข้างได้ครับถ้าอยู่ด้านหลังไม่ได้ครับเพราะว่า พวกเศษไม้เศษหินมันกระเด็นออกด้านหลังครับผม เราต้องอยู่ไกลๆนะครับเห็นไหมครับกระเด็นออกมาอย่างแรงเลย เข้าไปใกล้ไม่ได้ครับผมไกลๆได้อยู่ นี่ครับ โอ้โอ้หินครับพี่น้อง เกือบ อันตรายครับผม ถ้าใครที่ไม่รู้ก็อย่าเข้าใกล้นะครับผม เป็น ที่อันตรายมาก ขนาดผมอยู่ห่างๆ เพื่อความปลอดภัยครับ นี่ครับ พื้นที่ก็อยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม ไร่ครับนี่ครับแปลง ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับเหลือประมาณ ไร่กว่าๆ ครับ ซอยก็บุกเบิกไปครับ ใช้รถไถใหญ่ตัดเหมือนกับเป็นเครื่องตัดหญ้าแหละครับผมตัดหญ้าแต่ใช้ รถแทรกเตอร์ครับรถไถ ใหญ่ เอาไว้ลุยสวนอย่างเดียวครับ บุก นะครับไปนู่นแล้ว นะครับมาแล้วนู่น บุกบุกป่าอย่างเดียวครับใช่บุกป่า ฝุ่นตลบ แรงครับ เห็นแต่นุ่น เอา ได้ยินแต่เสียง แล้ว อ่า มันมีใบมีด ไว้ดันด้วยครับแกลุยได้ครับ ก็ก้อย ต้นไม้ใหญ่ๆนี่ ไม่ขนามือแกหรอกครับ ต้นไม้พอ แบบดันได้ครับผม แกไปนู่นแล้ว แรงครับแรงครับรถไถแก แกเปลี่ยนคันที่สองนะครับคันแรกมันแรงม้าเล็ก แกใช้งานได้ไม่ถึงปีครับแกเปลี่ยนคันใหม่เลย ครับ แกเปลี่ยนคันใหม่เลย เพราะว่ามันแรงม้าไม่พอ ทำงาน หนักๆไม่ได้แกเปลี่ยนคันใหม่เลยเนี่ย แกใช้แรงอย่างเดียว คันนี้แกตู้ใช้มาได้หลายปีแล้วครับผม สิบกว่าปีแล้วคันนี้ ของคูโบต้าครับผม คูโบต้ามันก็ดีอย่างหนึ่งครับ มันมีศูนย์บริการเยอะ ศูนย์บริการเยอะ มีแทบจะทุกอำเภอครับ นะครับ ดูห่างๆครับดูห่างๆได้ อย่าเข้าใกล้ เข้าใกล้เนี่ยอันตรายมากครับ เราไม่รู้ว่ามันอะไร ใบมีดมันจะไปโดนอะไรบ้าง กระเด็นมา ทางที่ดีก็อย่าเข้าใกล้ก็แล้วกันครับ ดูไกลๆใบมีดมันแรงจริงๆครับ คุณครับ คุณตลบอบอวน ไปครับไป อยู่ไกลๆได้ นั่นครับเห็นไหมครับกระเด็นครับโอ้โห นี่นี่อันตรายตรงนี้ครับ ถ้าอยู่ด้านหลังต้องอยู่ไกลๆครับ ไม่งั้นหลับอุบัติเหตุเลยฮะ แรงจริงๆครับ อยู่ไกลๆได้ครับผม มันอาจจะ ดูภาพไม่ชัดนะครับ เพราะมันอยู่ไกลครับผม อยู่ไกลมา เพื่อความปลอดภัย นะครับ ฝุ่นตลบอบอวนเลยแหละ แล้วนนน รถไถแกแรงมาเยอะเครื่องคันใหญ่ อืม นี่ครับ ก็ค่อยแกดันดันพวกต้นไม้เข้า ไว้ริม ไว้ด้านข้างของแปลงครับ เอาครับ ตามไปดูกันนั่งห่างดูใกล้ไม่ได้อันตราย ค่อยจะทำงานครับ แสง แกดันก่อนครับ แกดันตีดีๆก่อน แกมีใบมีดด้วยครับ คูโบต้า ไว้ใจได้ครับ เอาครับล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 บ ลบอันตราย ครับผมครับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ